ขณะที่หน่วยกองกำลังป้องกันชายแดนนะคะยังคงคุมเข้มตามแนวชายแดนป้องปรามสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยมีผลของการจับกุมอย่างต่อเนื่องค่ะ กองร้อยทหารพรานที่ 2108 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 11 ได้จัดกำลังเข้าพิสูจน์ทราบจากการขยายผลการจับกุมผู้ต้องหาในพื้นที่บ้านโชคอำนวยตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ จากการเข้าตรวจสอบนะคะสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 7 รายพร้อมทั้งของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 2,241 เม็ดอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาด.380 จำนวน 1 กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนอีก 6 นัดค่ะบริเวณกระท่อมภายในสวนยางพาราไม่มีเลขที่ของบ้านโชคอำนวยนะคะซึ่งกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง 7 รายก็ยอมรับว่าเป็นของตนเองจริงค่ะทางหน่วยจึงได้ทำการบันทึกภาพและวิดีโอผู้ถูกควบคุมตัวตามมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2556 โดยบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางทั้งหมดส่งให้กับสภ.เหล่าหลวงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ